ลืมลืมหมดแล้วหรือไร แสงจันทร์ที่เคยนวลใย หลบบังกิ่งไทรย้อยกิ่ง กระซิบรำพัน แสงจันทร์เคยแอบเอนอิง หนาวลมแนบอกเธอพิงสุดซึ้งได้จริงหาได้ปาน ลืมลืมหมดแล้วน้ำคำ ซึ่งจำติดรอยใจพิมพ์เคยชิมว่าเป็นน้ำตาล ยังหวานตรึงใจ รสใดจะเปรียบประมาณแท้จริงลมปากเธอหวาน หลอกฉันมานานร้อยหมื่นอย่าง กิ่งไทรย้อย ร้อยรักไว้ ลมไหว ใส่เอ็นใจเต้นคล้ายลาง แอบออดชูชูกิ่งพลางใส่เจ้ากลางใบบัง งามเหมือนดังมานทอง ลืมลืมหมดแล้วสายลม แม่สายที่เคยชื่นชม รื่นรมแทนเรือนห้อง สายเอ๋ยเคยเอ็นพักเป็นแดนสุขเคียงครอง เย้ายวนกันอยู่เพียงสอง ขาดรักใสมองมองวิญญา กิ่งไทรย้อยร้อยรักไว้ ลมไหวใส่เอ็นใจเต้นคล้ายลาง แอบออดชู ชูกิ่งพลาง ใส่เจ้ากลางใบบาง งามเหมือนดังมานทอง ลืมลืมหมดแล้วสายลม แม่สายที่เคยชื่นชม รื่นรมแทนเรือนห้อง สายเอ๋ยเคยเอ็น พักเป็นแดนสุขเคียงครอง เย้ายวนกันอยู่เพียงสองขาดรักใสมองมองวิญญา ต่ออีกเพลงนะคะ น้ำตาลใกล้หมดใครอดงดได้ ดวงใจไหนจะเว้นให้ ต้องใจ ผูกพัน หญิงและชายเมื่ออยู่ใกล้กัน ก็เกิดกระสัน สุดกลั้นใจพิรม น้ำตาลใกล้หมด สุดจะอดสุดที่มดจะขม มองดูรู้ในอารมณ์รสหวานรอให้ชม ต้องชมพิรมหาไทยไหน เลยจากไม่เคยคิด ก็ผิดไป ชื่นจิตใจให้จำสวง อ่านความรัก แรงนักสุดจากใจห่วง เฝ้าชะเงเลพิษติดเตือนอย่าเหมือน ดังมดแฝงพวงมาม่วงปองประโลม วางชมผลพวง ตราบร่วงสู่ดิน แม้ น้ำตาลใกล้หมดอดกิน สุดสิ้น เจ็บจินตรมใจ อ่านความรัก แรงนักสุดจากใจห่วง เฝ้าชะเงเลพิษติดเตือนอย่าเหมือนดังมดแฝงพวงมาม่วงปองประโลมวางชมผลพวงตราบร่วงสู่ดินแม้น้ำตาลไกลหมดอดกิน สุดสิ้น เจ็บจินตรมใจ ค่ะเพื่อนๆค่ะขอฝากไว้วันนี้ก็ ฝากแค่2เพลงเท่านี้นะคะโอกาสหน้าค่อยพบกันใหม่กับคุณย่าเพลงเก่าค่ะคุณย่าย้อนยุคค่ะ วันนี้สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ